เจอกันสามเอ็ดเลยนะครับ
ฮะ
ไปกินอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นหนักมากไหมอ่ะ
ก็ ผมเพิ่งดีขึ้นเมื่อหกโมงเช้า
หกโมงเช้าวันนี้ดีขึ้น
พี่ทีวีอ่ะ อ่ะเอ้ย เป็นไหวไหมอ่ะ
เฮ้ยใครเปิดอ่ะ หรือว่าเราวะ เฮ้ยเราเองขอโทษ
ได้ป่ะ
เฮ้ยเราปิดแล้วนะ
อันนี้ให้
ใครเปิดแล้วปิดยังไงอ่ะ
มันเปิดอัตโนมัติป่ะ
อย่างนี้เหรอ
ไหนแกเออแกลองส่อง
ได้นะ
เนี่ยเซ็นไหว
ที่เดิมที่
ไม่อยากเซ็นเท่าไหร่ แล้ววันที่สามสิบชาต้องไปโซลเหรอ
เวลาไป
แต่ว่าชาต้องมี sound check ก่อนหรือเปล่า
กำลังดูอยู่ว่าจะไปไหม
เราชาต้องอยู่จนถึงเขาดาวเลยไหมอ่ะ ไม่ถึงเสร็จก็กลับใช่ไหม
อืมไม่ไม่ มีมาเข้ามา กูไม่เข้าละ อ้าวก็หาย